Action งง ทำไมรถถังคันนี้มันกากจัง เดี๋ยวดูก่อนว่ากากไหม เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน อือหือ มันกากตรงไหน ดู ได้ถึงที่สามสี่ เนี่ย จะได้ไอตัวนี้แหละ แค่แป๊บเดียวเนี่ย
อันนี้คือรถถังของพวกเรา มีรถถังเก่าๆอยู่
อันนี้คือแค่อัปเดตเนี่ย ทำไมทุกคนแปลกรถถังมันเป็นแบบนี้ ไปอัปเดตมาเล่นงาน ใช่ไหมใช่ แล้วจะ
โอ้ยวันนี้ก็จะกดแต่นั่นน่ะ
จะกด
หาบ้าน
C W C ตัว W W C ตัว อืม เลือกกันเร็วหน่อย อืม โอเค ต้องดูก่อนว่าต้องประดาไกลไหมเอารถถังอิงแลนด์ นั่นไง ยังไม่ได้ทันพูด
แพนเซิลหนึ่งแพนเทิลวันแพนเทิล
เฮ้ย ไอ้นี่มันมาจากไหน หรือว่าไปอัปเดตมาเล่นงาน เขาว่าไปเอาไปอัปเดตมาเล่นงานพวกเราแน่นอนเลย
นะ
เขาว่ามันน่าจะเป็น
ไอ้พวกเนี้ยเวลาอัปเดตอะไรมันจะเปลี่ยนชื่อรถถัง
ทีสามสี่ก็เป็น ทีสามสี่ กับที่เจ็ดสิบหกไง
แล้ว พออัปเดตหัวใหม่ก็กลายเป็นทีสามสี่ทีแปดสิบห้า
ใช่ อืม ใช่ผมชอบแบบ ใช่
เอ เอส เค เปล่า
เขาเรียก เอ เอส เค
นั่นไง เอ เอส เค แล้วมันจะเปลี่ยน นั่นไง เอเอส
เราเห็นได้เราเห็นเหมือนเป็นรถถังที่นั่นก็เห็นที
เค
ไม่ทันใจ ใช่เลย
มายิงซ้ำดิ ไม่ยิงรถถังคันแรกซ้ำ
เอ้าแล้วไอ้คันนั้นนะ ไม่คันนั้นไปดูแต่เขาไม่รู้ชื่อมัน
นี่มันอยู่ตรงนี้
ไอ้สี่ล้อแล้วมันจะเป็นคันนี้แน่เลย มันมุ่งหน้าแค่ดูไอ้นี่มันก็รู้แล้ว เดี๋ยวต้องดูให้มันชัดหน่อย ต้องส่องกล้องแล้วยิง
เนี่ยโดนตลอดเลย
โอ้ยเดี๋ยว นั่นมันทีสามสี่นี่หว่าทีสามสี่นี่หว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา ขอรีโหลดกระสุนเสร็จก่อน เดี๋ยวมันก็พังหมดเอาเพื่อนให้ผมยิงบางสิ ผมอยากยิง <laughs> บอสเพื่อนทำไมไม่แบ่งฉัน และตัวนั้นมันทำอะไร ตกใจหมดนึกว่ารถถังของจริง ผมขอยิงห้าเดียวก่อนนะ กัปตันจำได้
ทำไมเขาถึงเอาเอารถถังออก เพราะถ้ารถถังพังมากเกินไปแล้วมันจะ เกิดมาแล้วรถถังเล่นนะมันจะเล่นไม่พอ
อืม ไว้แต่แล้วปืนหมดก่อน ไว้ยิงเพื่อนยิงไม่ได้ยิงเพื่อนผมแทนครับ ผมไปก่อนนะ
อุ้ยตกใจหมด
นี่มาฆ่าเพื่อนพวกเรานี่ฆ่าเพื่อนผมนะ โอเค โอเค อืม
โหลด
หนูแค่ อืม นี่ วิ่งหนี ฮันแน่โอ้โหเพื่อนมันมาช่วย โอเค โอเค อุ้ย แฮงไม่ชอบเลยอะ อืม ฟัง ฟัง
อืม
ฟัง
อะไร
จะไปลุยแล้วเนี่ย อืม เอา เหรอ อืม อือหือ ขนาดเลือดคันนี้ มันยังมาเจอไอ้พวกโหดพวกนี้ แต่พอเราเลเวลห้าไอ้คันนี้เลเวลห้า
อืม
ไอ้
สวัสดี
นี่น่าจะมาจากใครสักคันนะ
แต่ในนั้นไม่มีสหภาพโซเวียตนะ
หรือว่ามันเอารถถังหมดแล้วเลยก็มีไอ้ตัวคันนี้เข้ามา อีกรอบ
ใช่น่าจะใช่รถถัง
เพราะว่าน่าจะใช่นะถ้าเอา
รถถังหมดแล้วอ่ะ
ถ้าเอารถถังหมดทุกคันอ่ะ อาจจะเป็นได้ก็เป็น
แต่ฉันมีฉันเลือดเยอะกว่าแกห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่มันมันจ้องแต่พวกเราเลยญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้เรื่องญี่ปุ่นเยอรมันจ้องอย่างเดียว แล้วก็ยิงไม่โดน อีกแล้ว ยิงแต่ญี่ปุ่นน่ะ เพราะว่าเกิดมายังไงก็ยิงอยู่ดีอะ
เนี่ยชอบไปเกิดที่มันแล้วแทนที่จะเกิดที่พวกเราอ่ะ เกิดที่มันตลอด แล้วถ้าถ้าเฟิร์สเล่นอันนั้นนะเฟิร์สช่วยโหลด map เกมนี้มาด้วยนะ
ทำไม เขาก็ได้แต่รถถังคันเก่า
แล้วก็ได้รถถังเอารถถังคันเก่าเราไปลุยก็ได้มันจ้องแต่เรา อย่านะ อย่าอีตัว
นั้นจะเล่นของพ่อนั้นเหรอ
อันนี้
ไม่ตอนนั้นเขาบอกว่าอย่าเล่นคันใหม่ เพราะว่าเด็ดปืนมัน แต่เนี่ยปืนมันอะเขาดูจากปืนมัน เอฟ เค อยู่อะ
เอฟ เค เหรอ เอฟเค
ลองหนไม่ทันแล้วจ้า
ตัวแสบเลย
อืมตัวแสบ
เดี๋ยวใครตัวนี้ก่อนเพราะเมื่อกี้มันฆ่าโอ้มันเป็นหนึ่งค่ะ
ยิงกระหน่ำให้มัน มันต้องโดนเมื่อเรายิงกระหน่ำ
เรามีคนอยู่ด้านหลัง
นี่มาช่วย ต่อไปก็ไปกระหน่ำเยอรมัน ที่แรกฉันจะเอาล่องหนมาเล่นใช่ไหม
ให้มันกะไงเราเลยเอาอีนี่มาเล่น
แต่คันที่โหดที่สุดนั่นก็คือ ที สามสี่ กับอีเด็กน้อยคันนั้น
ไปหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยเพื่อน มันจะฆ่าเรา นั่นว่าแล้วมันต้องฆ่ามัน เพื่อนไม่ช่วยไปเร็วอ่ะเนี่ยพ่อก็นั่งพักอย่างเดียวอ่ะ หนูก็ไม่เปิดพัดลมให้เลย
จับหำแม่งเลย
อย่า
จับหำแม่งเลย
เจ้าพ่อหม่ำจงมก
ใช่เจ้าพ่อหม่ำจกมก
จับหำแม่งเลย
จะไม่โดน
โยน
<laughs> เลดี้บัก
ไปเอาอาบน้ำเลยแล้ว
ไม่ ไอเจ้าพ่อเลดี้บัก
เลดี้บัค ใช่เจ้าพ่อเลดี้
เฮ้ย ไปอาบน้ำสองทุ่มแล้ว
ไม่
วัด
เดี๋ยวมันจะหนาว
จ้า
เย้ ได้
ไป
เจ้า
ไม่ไปใช่ไหม จะให้ลุกไปเอาไม้นะ
เปิดได้แล้ว ไม่ให้ลุกไปเอามา
พี่สันสุแกใช้ ต่อไปต่อ แกใช้ ก็ฟังก็ฟัง
ลูกอีหมา ลูกอีหมา ถ้าจาก ตอนนี้พวกเรามีเท่าไหร่แล้ว แปดร้อย ต้องให้ถึง หนึ่งพันแล้วก็หนึ่งพันสองร้อยแล้วก็หนึ่งพันสี่ร้อย
นี่ตัวเมีย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ตัวเมีย
ยุงว่ะ
ใช่ยุงมันเป็นยุง
ครูบอกว่าถ้าถ้ายุงตัวเมียจะดูดเลือดใช่ไหมพ่อ
ดูดหมดทุกตัวแหละ
ไม่ยุงตัวผู้มัน้จะกินน้ำผึ้งเป็นน้ำน้ำหวาน
ไม่ตัวผู อ้าวแล้วมันถ่ายอีนั่นแล้วเหรอ
ยัง แล้วเราก็จะถ่าย